ฮัลโหลสมชายบิวตี้บล็อกเกอร์สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้ป้อมก็มาออกกำลังกายเหมือนเดิมนะคะพี่น้องทุกคนคะน้ำหนักป้อมลดลงไปเกือบ5กิโลแล้วนะคะ ดูภาพข้างบนนะคะพุงป้อมใหญ่มากไขมันช่องท้องนะคะ เกือบ20อะค่ะไขมันที่แทรกอยู่ในช่องท้องนะคะเพราะว่าป้อมจะมีเครื่องวัดที่แบบ วัดกล้ามเนื้อไขมันนะคะ ก็ตอนนี้กล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นนะคะไขมันลดลงไขมันช่องท้องลดลงนะคะโดยการออกกำลังกายวันละ30นาทีค่ะพี่น้อง กะ เฮ็ดไปทั่วทีปทั่วแดนแล้วนะคะกะ ดูว่าลดช่วงไหนลดหน้าขาลดพุงนะคะก็เปิด YouTube ดูบ้างอะไรบ้างอย่างนี้เนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ ก็ อายุ45แล้วปีนี้นะคะอ้วนมากค่ะก่อนหน้านี้ป้อมปวดข้อปวดเข่านะคะปวดตามข้อขาข้อเข่าก็คือแบบ รู้สึกว่าร่างกายเราไม่ดีเลยนะคะก็เลย ลุกขึ้นมาปฏิวัติตัวเองเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ ก็ทำอย่างมีวินัยนะคะทุกๆวันค่ะประมาณ30นาทีนะคะ ก็ทำท่าบริหาร ต่างๆนะคะ ก็ เชื่อว่าหลายๆคนถ้าตั้งใจคือจริงๆแล้วแหล่งข้อมูลหาได้ไม่ยากนะคะใน YouTube ในอะไรเยอะแยะมากมายที่ให้เราดูได้นะคะอยู่ที่ว่าเราจะเอาตัวเองลุกจากเตียงนอนเพื่อที่จะมาขยับขยับขยับแข้งขยับแข้งขยับขาหรือเปล่าเนาะค่ะเนาะป้อมก็ รู้สึกว่าตัวเองแบบสุขภาพแข็งแรงขึ้นเสียงเข่าที่ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอะไรต่างๆก็ แทบมีน้อยลงค่ะเมื่อก่อนนี้ป้อมจะเหยียดขาตรงไม่ได้นะคะเพราะว่าเข่ามันเหมือนมีอะไรขัดๆอยู่ตรงข้อเข่านะคะ ตอนนี้ก็คือเหยียดตรงได้แต่ต้องค่อยๆนะคะ ก็ ทานแคลเซียมเพิ่มทานโปรตีนเพิ่มนะคะโปรตีนก็ เป็นเตาเผาของร่างกายเนาะเพิ่มกล้ามเนื้อพอเรามีกล้ามเนื้อเยอะระบบเผาผลาญเราก็จะดีขึ้นค่ะเราก็ค่อยๆเอาไขมันออกไปนะคะ ท่านี้ก็ทำให้ไม่ปวดส้นเท้านะคะเวลาเราเดินเร็วมากๆวิ่งเร็วมากๆนะคะก็เขย่งแบบนี้ก่อนหน้านี้เวลาป้อมเดินเร็วป้อมก็จะปวดส้นเท้าพอมาทำท่านี้ก็ดีขึ้นนะคะ ทำให้ขาแข้งไม่ตึงมากค่ะ ทำให้ไม่ปวดส้นเท้าเนาะดูพุงป้อมพี่น้องดูภาพข้างบนเป็นตะยานตอนนี้เกือบ80โลค่ะพี่น้องแต่ตอนนี้ป้อมเหลือ71นะคะบางทีก็70นะคะป้อมจะให้เหลือสัก60เนาะก็เป็นกำลังใจให้ป้อมนะคะอีก10กว่าโลอีก11 12โลเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ ก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ป้อมด้วยนะคะพี่น้องใน YouTube แล้วป้อมก็ทำช่อง TikTok นะคะแล้วสมชาย Beauty Blogger แล้วก็ IG สมชาย Beauty Blogger นะคะเนาะกะไปเบิ่งป้อมออกกำลังกายเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะกะดูแลสุขภาพกันค่ะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ บายบายค่ะทุกคนมีด็อบบี้ให้กำลังใจทุกเช้าค่ะพี่น้องเหงื่อแตกโซกค่ะพี่น้องครึ่งชั่วโมงผ่านไปเสือเปียกทุกวันนะคะพี่น้องขอบคุณมากๆค่ะ